ก๊อกก๊อก
มาเลยยัง
ก๊อกก๊อกก๊อก
มาเลยไหม
มงคล เปิดประตูให้แพรวหน่อย มงคล เปิดประตูให้แพรวหน่อย ฮั่นแน่ ไม่ส่งซิกเลยนะ ตาลาลิงติงติง ตาลาลิงติงติง ติงตะติงตะติงตะติง ติงตะติงตะติงตะติง โอ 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 อะโอ อะโอ โอ ปา มาอยู่ปักษ์ใต้บ้านเรา มาเลี้ยงงูเห่าเลี้ยงงูบองหลา มาแลลูกแพรวรำมโนรา ปล่อยงูบองหลาออกหน้าเวที ไหนขอเสียงคนรักลูกแพรวอิทธิกา